ปรบมือให้กับการแสดงที่มีชื่อว่า รวมพลังจากทุกกองสนอ105 แรงม้า จากกวคค่ะ ส่งเข้าประกวด
ถ้าเขาหันมาเราต้องกรีดให้เขา กองพัฒนานักศึกษาเสียงมา
สุดยอดเลย
แถวหน้านะครับนำโดยน้องปานะฮะว่าน้องปาน้องจุ๊บจิ๊บพี่บอยจ๋า กองแผนเสียงมา ย่า
นี่น้องปลาเอลดีนะคะ จากกองแผ่ไอกองพัดนะคะ
พี่บอยกองแผน
นี่
น้องเจกองกลางน้องจุ๊บจิ๊บกองพัฒนานักศึกษา แถวหลังสุดนะครับ พี่ตุ๊กตากองพัฒนานักศึกษา
และชายเดียว ในนี้นะคะคือน้องเล็กเอาวิลึกนะคะจากกปคนะคะโสดสวยโสดและหล่อนะคะ และรวยมากนี่เอวมาและเอวเฮ้เฮ้และเอวเอวลูก
ซุ่มซ้อมกว่า3 เดือนใช้งบประมาณ 400,000 บาทนะฮะ ว้าว ด้านหลังนะครับ พี่กุ้งกองบริการการศึกษา
นี่น้องเจนนี่เอลมาค่ะ กองคลังนะคะ นี่
พี่
พี่ตุ๊กตานะคะโอ้โห
ตุ๊กตาอยู่ด้านหลังนะ
แล้วมีเอมม่านิติกรไหมไม่ได้ดูแค่เครียดอย่างเดียวนะยังเต้นได้ด้วยนี่ เฮ้เฮ้มาดู เฮ้เฮ้
น้องจีกองแผนนะจ๊ะ เฮ้ เฮ้
เฮ้เฮ้เออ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  นี่
ไปที่ใดมาไกลๆสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอใส่แค่น้องมาสอนมอใส่ น้องสอนพี่บิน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  น้องสอนพี่บิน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 
โอ้โห และเอวดีจังเลยค่ะ
อย่าอยู่ทางนี้หนูให้ชิมฟรีดูสิหวานแค่ไหน ถ้าพี่ได้กินรับรองจะติดใจ
แถวหน้านะครับกางเกงน้องปลานะครับเรียกว่าวันนี้มีไฮไลท์ที่สุด
พี่เสือรู้ไหม หนูมอบหัวใจนั้นให้พี่เสือ
อุตส่าห์เอาคัตเตอร์มากรีดตั้งแต่บ่ายสอง
นี่พี่ปะน้องปลานี่
ถ้าพี่เป็นเสือจะยอมเป็นเหยื่อให้พี่กิน
สาวโสดนะคะสาวโส ดนี
ให้พี่ใช้ลิ้นเคี้ยวฟันให้ถึงใจ
่
หนูจะยอมเจ็บให้พี่ได้อิ่มทุกครั้งไป ถ้าหนูจะตายก็ยอมพลีกายให้เสืออย่างพี่
และขอเอวหน่อยลูก
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ กรุณาโฟกัสด้านบนเวที
ว้าวและมีไฟแล้วนะครับตัว
ขอเสียงปรบมือต้อนรับซุปเปอร์สตาร์
และนี่คือเกรซของเรานะคะ มาดูกันว่าคือใครนะคะนายแบบคนแรก สูง 185 หนัก 60 วู้นายแบบคนที่สองมาแล้วนะชุดสีฟ้าและสีดำว้าวเขาคือใครกันนะนี่
เสียงเชียร์มา
และท่านที่สามมาแล้วมาในหัวสีทอง และท่านต่อไปมาแล้วนะคะชายหนุ่มหัวสีดำโอ้โห FC มานะ และ ขอเสียง FC ให้กับน้องปลาเลยค่ะ
ที่กรี๊ดอยู่อย่าลืมให้ดื่มด้วยนะฮะ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเราจะมาประมูลดื่มกัน
ขอกลับบ้านได้ไหมคะ ขอเสียงกรี๊ดอีกครั้งนะคะ โอ้โห โอ้โห และนี่นะคะ โอ้โหสุดยอดเลยสำหรับ finale ของเรานะคะ โอ้โห ตอนนี้กำลังโชว์อยู่นะคะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านนะคะ
เอาละครับและตอนนี้ทุกท่านยังคงอยู่บนเวทีนะฮะ บรรยากาศเหมือนประกวด brand ambassador ของ PSIU เริ่มต้นจากท่านรองพงศักดิ์ครับผมขอความกรุณาเดินแบบเดียว ท่านครับ ท่านครับผมขอได้ชมอีกครั้งหนึ่งกรุณาถอดเสื้อข้างนอก นะฮะ ครับผม
ข้างหลังบอกถอดกางเกงว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เกี่ยว เอาละครับผมขอบคุณกับท่านรองคงศักดิ์ศรีแก้วนะครับลำดับต่อไป เดินแบบเดียวครับเหมือน รอบเข้ารอบแบบเข้ารอบลึกๆประกวด brand ambassador แบบนี้ และนี่คือ The Final Show
ดูไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นใครบ้างนะคะเราดูไม่ออกเลยนะคะ
เรียกว่าเป็นที่สุดนะฮะ รองพิทักษ์ครับเป็นยังไงครับกับการเดินแบบในช่วงเวลานี้
จำไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
จำได้ไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับ ขอตัวครับทิ้งสะโพกนิดนึงครับ ทิ้งสะโพก